ดวงของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในเดือนเมษายน 2567 นะ ได้คิงเหรียญนี่คือการเงินปังเลยปังมากๆด้วยนะครับนี่ปังสุดแล้วมั้งเนี่ยในบรรดา 12 ราศีในเดือนเมษายนนี้ นะครับ การเงินมาแบบมั่งคั่งเลยอ่ะนะครับหรือถ้าเกิดคุณจะไปกู้ไปยืมนี่นะ อนุมัติผ่านได้วงเงินมากกว่าเดิมด้วยนะครับหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่นี่นะ หรือไปสมัครงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะได้งานนะครับมันเหมาะกับคุณเนี่ยทำเรื่องการเงินทำเรื่องบัญชีอยู่นะเนี่ยค้าขายได้เงินมาเยอะได้เงินมาง่าย นะครับ โดยเฉพาะเซลล์ นายหน้านายประกันนะชาวมังกรนะ การเงินมาดีมากๆเลยนะครับ เอาละในเดือนเมษายนนี้คือเป็นเดือนของคุณนะ งานท่องเที่ยวงานเดินทาง เกี่ยวกับโลจิสติกต่างๆนะครับหรือการขนส่งต่างๆนี่คือเหมาะมากสำหรับตัวคุณ ใครที่ทำบริษัททัวร์อยู่นะครับ หรือขับ Grab ขับโบ๊ทขับแท็กซี่อยู่เนี่ย เดือนเมษายนนี้คือเป็นเดือนสร้างเงินของคุณเลยนะครับไม่ได้พักได้ผ่อนแน่นอนนะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ด้วย บ้านใหม่คอนโดใหม่นะครับหรือใครทำธุรกิจให้เช่าหอพักอยู่นะ บ้านพักหอพักคอนโดต่างๆนี่คือลูกค้าเยอะลูกค้าแน่นลูกค้าเต็มแน่นอนนะครับ มีที่ อยู่ชานเมืองถ้าอยากจะขาย ก็จะขายได้ นะครับ ที่ดินขนาดเล็กราคาก็พอประมาณ แบบนี้นะครับ หรือธุรกิจคุณ ที่อยู่ชานเมืองนะครับการเงินก็จะเริ่มสะพัดขึ้น คนเริ่มออกไปเที่ยวแบบนี้ ออกหนีออกจากตัวเมืองรถติดแออัดวันหยุดยาวไม่อยากจะสาดน้ำกันเขาก็ไปเที่ยว แถบชานเมืองเนี่ยเงินสะพัดแน่นอนนะครับ ชาวมังกร เงินดีมากๆนะครับ การเงินดีแบบนี้ก็อย่าประมาทนะ ใช่ว่ามันดีแล้วคือก็ไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้ประหยัดนะครับ นะครับก็ต้อง ใช้จ่ายเงินให้เป็นระบบนะครับการเงินดีมากๆยินดีกับชาวมังกรทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ